โครงการนี้ให้ความสำคัญกับการแลกเปลี่ยนบทเรียน ความรู้ การทำงานร่วมกันของเครือข่ายเกษตรกรต้นแบบทั้ง 4 ภาค ในครั้งนี้ ดร.ตะวันห่างสูงเนิน ผู้นำเครือข่ายเกษตรกรต้นแบบภาคเหนือที่ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการขับเคลื่อนการทำเกษตรอินทรีย์ ได้ไปพบกับสมาชิกเครือข่ายเกษตรกรต้นแบบภาคใต้ที่จังหวัดพัทลุง เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องการผลิต การตลาด และการแปรรูปผลิตภัณฑ์
มีสองทางขายข้าวให้ได้แพงมาก กับ เพิ่มผลผลิตให้ได้มากขึ้น อย่างข้าวลืมผัวตัวที่ผมเอามาเนี่ยครับ ไร่หนึ่ง350กิโลถึง500ไม่เกินนี้ ผมก็เห็นว่าชาวบ้านเนี่ยจะได้รายได้น้อย คือสมาชิกผมเนี่ยประกันรายได้ที่ 10,000 ต่อไร่นะ ถ้าไม่ถึงเนี่ยต้องช่วย เช่นไม่เก็บค่าเมล็ดพันธุ์ หรือเพิ่มราคาข้าวให้เป็นพิเศษคุยกันในกลุ่มละมันไม่ล่มทั้งหมดหรอกคือน้ำท่วมบางส่วนอะไรเงี้ยครับช่วยหนักไปอีกก็คือ ให้เขา ไปเก็บข้าวที่มันปนออกทั้งหมดเลยให้เป็นข้าวเมล็ดพันธุ์ เพราะฉะนั้นเขาจะขายได้โลละ25 บาท จากเดิมขาย18พอเป็นเมล็ดพันธุ์ปุ๊บเขาขายได้25สุดท้ายรายได้เขาจะมาใกล้เคียงกับคนอื่น ที่เราขายข้าวถุงแพ็คเนี่ย ราคาแพง เวลาไปตลาดมันไปทีละกี่ถุง วิ่งไปส่ง หาดใหญ่นะ100 ถุง ปุ๊บขายได้ถุงละ50 บาท55 บาท มีกำไรไหมอาจจะมี แต่ถ้าลูกค้าสั่ง1 ตัน เราขายแค่45ผมเอาไอ้1 ตันเนี่ย45เพราะกำไร1 ตันเนี่ยได้กำไรถุงละ2 บาทก็จริงแต่ว่ามัน 2,000 ครับ ไอ้200 ถุงที่ไปนั้นหักค่าน้ำมันหมด เหลือ200ครับอ้าวมันได้2 บาทเหมือนกัน แต่อันนั้นเหลือกำไร200แต่อันนี้เหลือ 2,000 ต่างกันนะครับเพราะสเกลของธุรกิจเนี่ย มันมาพร้อมกับ วิธีการบริหารจัดการ ผลิตภัณฑ์ จำเป็นต้องทำอะไรบ้างให้ดูศักยภาพเรา ดูศักยภาพในกลุ่มคืออันไหนที่เราทำไม่ได้ เราทำไม่เป็นก็อย่าฝืนครับเพราะเราเก่งเรื่องทำนา แต่เราเอาซอร์สได้เราให้คนอื่นทำได้
จากต้นกล้าสู่ชาวนาต้นแบบโดยกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์